จะสังเกตว่าคุณทรัมป์เนี่ยพูดเสมอ เดี๋ยวจบ reciprocal tariff เนี่ย เดี๋ยวก็จะมี ตอนนี้มี secondary tariff ใช่ไหมก็คือว่าเพื่อไปกดดันรัสเซีย แล้วต่อไปก็จะมี BRICS สมาชิกกลุ่ม BRICS เนี่ยเอาไป สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถึงวันจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็บอกว่าถ้าเกิด BRICS เนี่ยจะทำระบบการชำระเงินที่มาต่อต้านเงินดอลลาร์เนี่ยก็เตรียมการเลยนะ ร้อย ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม BRICS เองก็ต้องคิดหนัก เพราะว่า ถ้าเกิดยอมไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยเขาจะอยู่ กันยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็ผมคิดว่า ความรวมตัวกันแต่ก่อนเนี่ยก็รวมตัวกันหลวมๆ แต่ภายใต้ภายใต้แรงกดดันเนี่ยอาจจะรวมตัวกันแน่นหนามากขึ้น เมืองจีนเนี่ยสมัยก่อนโดนอเมริกากดดันเนี่ยโดยสมัยยุคคุณทรัมป์แรกเนี่ยจนกระทั่งคนจีนเนี่ยบอกเลยว่าคุณทรัมป์เนี่ยมีชื่อเล่นชื่อทรัมป์เจิ้งกัวทรัมป์เจิ้งกัวคืออะไรครับก็บอกคุณทรัมป์ผู้สร้างชาติ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทรัมป์ไม่กดดันเนี่ยอุตสาหกรรมพวกชิปอุตสาหกรรมต่างๆของอ่าพวก ไอ ที เนี่ยของของจีนก็ยากที่จะมาถึงขนาดนี้หัวเว่ยก็ยากจะมาถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยคือรัฐบาลพยายามส่งเสริมก็ไปไม่ไหนไม่รอดแต่พอคุณทรัมป์กดดันเนี่ยเอกชนก็เป็นหลักแล้วรัฐบาลก็ส่งเสริมเอกชนแล้วเขาก็เลยมีวันนี้ได้ไงครับการกระทำอย่างนี้ของคุณทรัมป์เนี่ยกำลังกดดันให้คนที่เขา กดขี่อยู่เนี่ยเข้ามารวมกลุ่มกัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นพันธมิตรในระยะยาวแล้วก็เขาจะจับตัวกันได้ดีเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ ทั้งกลุ่ม BRICS ทั้งหมดเนี่ยมีคนอยู่ประมาณ สามจุดสาม พันล้านคนถ้าเกิดมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยสินค้าที่เขาไม่สามารถส่งไปที่อเมริกาได้เนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาสามารถที่จะส่งในกลุ่ม
ค่ะ
BRICS ได้ด้วยกันเองได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าถ้าเกิดสู้ตัวต่อตัวเนี่ยมันมองหาจุดทางออกยากใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมันรวมกลุ่มกันได้เนี่ยก็จะนำไปสู่การที่ตัวของ BRICS เนี่ยมีทางออกมากขึ้นตัว BRICS เนี่ยความจริงเขาก็มีเป็นพันธมิตรกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วแล้วจริงๆอย่าลืมอย่าลืมว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณทรัมป์พูดอยู่เสมอว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยคือกลไกที่จะทำลายบ่อนเซาะ บ่อนทำลายอำนาจของอเมริกา สิ่งที่น่ากังวลใจสิ มันมันไม่ใช่เรื่องทั้งหมดนี้คือกันที่หนึ่งคือว่าคุณไปกดดันกับคนที่ไม่ได้สนใจคุณอ่าอันที่สองก็คือว่าหรืออยู่ในฐานะที่จะไม่สนใจคุณได้แต่อันที่สองที่กำลังเกิดขึ้นก็คือว่า ตัวของคุณโมดีเนี่ยหลังจากเกิดเหตุทั้งหมดเนี่ยคุณโมดีบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปประชุม
อืม
ที่ จีนแล้วล่ะ คือเขาไม่ได้ไปจีนมาเป็นเวลาแปดปีนะครับอ่าตั้งแต่เริ่มทะเลาะเบาะแว้งกันตามพรมแดนเนี่ยก็มีปัญหากันเรื่อยๆเสร็จแล้ว
โอ้โฮ ค่ะ
เขาก็ประกาศว่าเดี๋ยวสามสิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยเขาจะไป ประชุมแชงกรีล่าไดอะล็อกที่เมืองจีน ก็จะเป็นโอกาสให้เขาคุยกับท่านประธานาธิบดีสี แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้จะกลายเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมแล้วล่ะ
อืม
จากแต่ก่อนเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งตามพรมแดนใช่ไหมครับทะเลาะเบาะแว้งคู่แข่งด้วยคู่เทียบบารมีด้วยแต่ตอนนี้โดนพี่เบิ้มท่านเจ้าพ่อข่มเหงทั้งคู่เลยตอนนี้ทั้งคู่ก็เลยบอกว่าโอเคจากคู่แค้นคู่ขัดแย้งเนี่ยตอนนี้อาจจะเป็น
อืม ค่ะ
คู่ขาก็ได้เป็นเพื่อนกันเห็นไหมผมเลยบอกว่ากำลังเตะอินเดียเข้าปากมังกรหรือเปล่า อ่าแล้วก็แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่อินเดียคนเดียวนะบราซิลด้วย แล้วเซาท์แอฟริกาก็โดนไป
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนด่าทุกวันบอกว่าเหยียดผิวแล้วรัสเซียก็โดนข่มเหงผมบอกคุณเอาดิวสิบีก็โดนบราซิลใช่ไหมครับรัสเซียก็โดนกดขี่
ค่ะ
อินเดียก็โดนไชน่าก็โดนเซาท์แอฟริกาก็โดนสรุปแล้วบริกทุกคนโดนอเมริกากดขี่หมดเลยอ่ะแล้วค
อืม
ุณนาวลองคิดดูสิครับว่าทั้งหมดเนี่ย เขาสามารถที่จะเริ่มคุยกันได้ละ เขาบอกว่าถ้าเรายอมอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันจะยาก
อืม
ปกติหลักการการปกครองใช่ไหมครับหรือการทหารก็คือเขาเรียกว่า divide and conquer ก็คือแยกแยกเป็นส่วนๆแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ควบคุมเป็นส่วนๆใช่ไหมครับอย่าให้เขารวมกลุ่มกันได้ แต่การกระทำอย่างนี้ของคุณทรัมป์เนี่ยกำลังกดดันให้คนที่เขา
อืม
กดขี่อยู่เนี่ยเข้ามารวมกลุ่มกัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นพันธมิตรในระยะยาวแล้วก็เขาจะจับตัวกันได้ดีเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ ทั้งกลุ่มบริกทั้งหมดเนี่ยมีคนอยู่ประมาณ สามจุดสาม พันล้านคน
อืม
เศรษฐกิจเขาไม่เล็กเลยแล้วถ้าเกิดมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยสินค้าที่เขาไม่สามารถส่งไปที่อเมริกาได้เนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาสามารถที่จะส่งในกลุ่มบริกได้ด้วยกันเองได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเพราะว่าถ้าเกิดสู้ตัวต่อตัวเนี่ยมันมองหาจุดทางออกยากใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมันรวมกลุ่มกันได้เนี่ยก็จะนำไปสู่การที่ตัวของบริกเนี่ยมีทางออกมากขึ้นแล้วนี่คือสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องมาเป็นเวลานาน
ค่ะ
เขาก็ถามแต่สมัยคุณทรัมป์ขึ้นภาษีกับทุกคนบอกว่าแล้วทำไมไม่รวมตัวกันล่ะ
อืม
ไม่รวมตัวกันแล้วก็ต่อต้าน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นผลพวงที่คุณทรัมป์คงคาดไม่ถึงว่าหลังจากไปกดขี่แต่ละคนมากๆเนี่ยเขาก็ตอนนี้เริ่มหันหน้าหากันแล้วอีกไม่นานก็คงจะรวมพลังกันแล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดอย่างนั้นก็ตามสะดวกเลยนะครับแล้วผมก็จะเริ่มเจรจาแล้วก็เปิดทางให้กันและกันแล้วทำให้ตัวของ ทั้งกลุ่มบริกเนี่ยสามารถที่จะยืนอยู่ได้ดีขึ้นภายใต้แรงกดดันจากอเมริกาในลักษณะนี้ ผม
อืม
ก็อย่าลืมว่ามหาเศรษฐีที่อินเดียก็เยอะมหาเศรษฐีที่จีนก็เยอะแล้วคน สามพันสามร้อย ล้านคนเนี่ยมหาเศรษฐีหรือว่า
อืม
รายได้สูงเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามร้อยล้าน สามร้อยล้านเนี่ยนี่คือเศรษฐกิจของอเมริกาเลยนะครับ เท่ากันเลย
อืม
แล้วก็จริงอเมริกาเองสามร้อยล้านก็ไม่ได้รวยทุกคนด้วยผมผมบอกเลยว่าในขณะนี้ถ้าเกิดรวมบริกกันได้อย่างใกล้ชิดลักษณะนี้เนี่ยมันจะเข้าสู่โค้งใหม่ที่ที่ กลุ่มต่อต้านเนี่ยรวมตัวกันติด เห็นไหมแต่ก่อนแต่ก่อนนี่เป็นกลุ่มต่อต้านเล็กๆๆเป็นทรายเม็ดเล็กๆเนี่ยรวมตัวกันไม่ติดแต่ว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าพอมีหัวโจกก็คืออินอ่าจีนแล้วถ้าเกิดรวมพลังกับอินเดียได้แล้วรวมพลังกับบราซิลได้เนี่ยแล้วพอไปผูกโยงกับ ตัวของรัสเซียเซาท์แอฟริกาเนี่ยแล้วอาจจะมีพันธมิตรอื่นๆที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาวัดใจกันดูว่าอินเดียเนี่ยภายในยี่สิบวันเนี่ยอินเดียจะ ตอบยังไงแต่เท่าที่ดูขณะนี้อินเดียบอกว่ายากแล้วแล้วคุณเราต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าการเจรจารอบแรกที่ที่ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ยมันมันอยู่บนพื้นฐานของว่า อินเดียเนี่ยไม่สามารถเปิดภาคเกษตรให้อเมริกาได้
อืม
ในเชิงการเมืองเนี่ย แม้ว่าส่งออกจะดีขึ้นแต่ว่าส่งออกไปอเมริกาแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ว่าคนที่เป็นเกษตรกรเขาอีกเยอะแยะไปหมดเลยต้อง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจใช่ไหมครับเขาจะยอมให้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีปัญหาเพื่อคน สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงอ่ะผมผมผมบอกเลยว่า ด้านคณิตศาสตร์ของการเมืองเนี่ยมันก็ไม่ลงตัวตั้งแต่แรก แต่พอไปเจออย่างนี้ผมคิดว่ามันกำลังจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ใหม่ซึ่งน่าสนใจครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะถ้าเรามองจากตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของจีนอินเดียหรือว่าทางด้านของบราซิลเนี่ยคือล้วนจะอยู่ในกลุ่ม BRICS เท่ากับว่าเป็นการเร่งให้เกิดกลุ่ม BRICS ขึ้นมาแล้วถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการรวมตัวกันแบบ คือสู้กับอเมริกาที่แบบแบบถาวรเลยไหมหรือว่าเป็นการรวมตัวกันแบบหลวมๆในช่วงนี้เท่านั้นเองเพราะว่าอันนี้เรากำลังจะมองถึงว่ามันหมดสมัยของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันเป็นการแข่งขันระยะยาวแล้วก็จะหมายถึงเรื่องของไอ้ตัวค่าเงินดอลลาร์ด้วยเพราะดอลลาร์ก็ไม่รู้ยังทรงพลังอยู่หรือเปล่าก็จะกลับมาเรื่องที่นักลงทุนเฝ้าตาเฝ้าจับตาดูนะคะว่าเอ๊ะ BRICS มาปุ๊บเนี่ยทองคำจะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ถามเข้าไปโยงกับทางด้านของนักลงทุนที่สนใจอยู่นะคะ
ครับผมผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่าตัว BRICS เนี่ยความจริงเขาก็มีเป็นพันธมิตรกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วแล้วจริงๆอย่าลืมอย่าลืมว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณทรัมป์พูดอยู่เสมอว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยคือกลไกที่จะทำลายบ่อนเซาะ บ่อนทำลายอำนาจของอเมริกา เอ่อเนี่ยมีความตั้งใจตั้งขึ้นมาเพื่อ เป็นอำนาจต่อรองกับตัวของอเมริกาเอง แล้วขณะเดียวกันเนี่ย ตัวของอเมริกาก็มองว่ากลุ่มนี้เมื่อตั้งขึ้นแล้วเนี่ย ถูกจีนเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างพรรคพวก แล้วก็ระดมสมัครพรรคพวกไกลๆเพื่อเป็นฐานอำนาจใหม่ให้กับจีนเองเพราะอย่าลืมว่าในแต่ละกลุ่มมันต้องมีหัวโจกใช่ไหมครับในขณะนี้หัวโจกของกลุ่ม BRICS เนี่ยก็คือจีนเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นอเมริกาก็มองด้วยความไม่สบายใจอยู่แต่แรกแล้วคุณเราจะสังเกตว่าคุณทรัมป์เนี่ยพูดเสมอเดี๋ยวจบ reciprocal tariff เนี่ยเดี๋ยวก็จะมี ตอนนี้มี secondary tariff ใช่ไหมก็คือว่าเพื่อไปกดดันรัสเซีย แล้วต่อไปก็จะมี BRICS สมาชิกกลุ่ม BRICS เนี่ยเอาไป สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถึงวันจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็บอกว่าถ้าเกิด BRICS เนี่ยจะทำระบบการชำระเงินที่มาต่อต้านเงินดอลลาร์เนี่ยก็เตรียมการเลยนะ ร้อย ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เตรียมการเพิ่มไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า จากทั้งหมดนี้เนี่ยกลุ่ม BRICS เองก็ต้องคิดหนัก เพราะว่า ถ้าเกิดยอมไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็ผมคิดว่า
ค่ะ
ความรวมตัวกันแต่ก่อนเนี่ยก็รวมตัวกันหลวมๆแต่ภายใต้ภายใต้แรงกดดันเนี่ยอาจจะรวมตัวกันแน่นหนามากขึ้น ความจริงมันเคยมีกรณีหนึ่งที่ผมผมเคยชอบพูดให้คนฟัง ว่าเมืองจีนเนี่ยสมัยก่อนโดนอเมริกากดดันเนี่ยโดยสมัยยุคคุณทรัมป์แรกเนี่ยจนกระทั่งคนจีนเนี่ยบอกเลยว่าคุณทรัมป์เนี่ยมีชื่อเล่นชื่อทรัมป์เจิ้งกัวทรัมป์เจิ้งกัวคืออะไรครับก็บอกคุณทรัมป์ผู้สร้างชาติ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทรัมป์ไม่กดดันเนี่ยอุตสาหกรรมพวกชิปอุตสาหกรรมต่างๆของอ่าพวก
อืม
ไอ ที เนี่ยของของจีนก็ยากที่จะมาถึงขนาดนี้หัวเว่ยก็ยากจะมาถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยคือรัฐบาลพยายามส่งเสริมก็ไปไม่ไหนไม่รอดแต่พอคุณทรัมป์กดดันเนี่ยเอกชนก็เป็นหลักแล้วรัฐบาลก็ส่งเสริมเอกชนแล้วเขาก็เลยมีวันนี้ได้ไงครับงั้น
อืม
รอบนั้นเนี่ยทำให้จีนเนี่ยพังงาดขึ้นมาจากแรงกดดันเหมือนเหล็กคุณเนาต้องคิดว่าเหล็กเนี่ยถ้าไม่โดนความร้อนก็ไม่เป็นเหล็กกล้า บริกก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าไม่เกิดกระแสการกดดันก็ยากที่จะรวมตัวกันอย่างแน่นหนา ผมว่าครั้งนี้ผมคิดว่า เป็นที่น่าจับตามองเลยนะครับว่าบริกเนี่ยภายใต้แรงกด และความร้อนที่มาจากคุณทรัมป์ลักษณะนี้เนี่ยจะสามารถรวมตัวกันได้แน่นหนามากขึ้นไหมแล้วจะสามารถกลายเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งซึ่งถ้าเกิดดำเนินการได้นะครับมันจะเกิดปรากฏการณ์ในโค้งถัดไปก็คือว่าเมื่อมีขั้วอำนาจเกิดขึ้น มาแล้วก็บอกผมไม่ยอมคุณเนี่ยก็จะมีอีกหลากหลายคนที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ที่น่าสนใจผมเลยคิดไงว่าขณะนี้เตะทั้งบราซิลเตะเตะแซมบ้าใช่ไหม <laughs> แล้วก็เตะอินเดียเนี่ยเข้าปากมังกรชัดๆเลยอ่ะเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันจะทำให้ให้สงครามการค้าโลกเนี่ยเริ่มเริ่มสมรภูมิเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนสมดุลมันเริ่มเปลี่ยนเพราะว่า คุณคุณไม่ใช่หลักการที่ที่ทางการทหารเขาบอกไงว่าคุณต้องแยกแล้วก็ปกครอง แต่คุณไปบังคับให้ คนข้างล่างเนี่ยเขารวมกลุ่มกันได้เนี่ย
อืม
มันสร้างอำนาจการต่อรองขึ้นมาผมผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ที่น่าจับตามองครับ
อืมอาจารย์ค่ะถ้าอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นโอกาสของเราไหมคะในอาเซียนเนี่ยค่ะ
อ๋อ ผมว่าดีเลยผมผมผมบอกเลยครับว่าในในส่วนนี้เนี่ยก็หมายความว่าอเมริกาเนี่ยก็ต้องให้น้ำหนักกับอาเซียนมากขึ้นเขาไม่มีทางเลือกแล้วล่ะถ้าเกิดเขาก็ทำอย่างเงี้ยผมถามเลยครับว่าเขาอยากเข้าเอเชียเนี่ยเขาจะเข้าที่ไหนได้ล่ะรัสเซียก็หมด ไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ตัวของ
ค่ะ
จีนก็เป็นไปไม่ได้คู่ขัดแย้งอินเดียก็ไปทะเลาะกับเขาจนกระทั่งเขาเริ่มค้อนแล้วก็จะไม่มองหน้าแล้วแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็เหลือแค่ช่องเดียวก็คืออาเซียนซึ่งในอาเซียนเนี่ยก็มีทั้งเป็นพันธมิตรของจีนอย่างใกล้ชิดอย่างเมียนมาลาวกัมพูชาเนี่ยเป็นต้น ก็ที่เหลือก็กึ่งๆบ้างเป็นพวกอเมริกาบ้างอย่างตัวฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับอย่างไทยก็พยายามจะเป็นกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราอ่ะจะได้ประโยชน์แล้วก็ หลายๆคนเนี่ยซึ่งมองลักษณะนี้ก็ โดยเฉพาะเรื่อง เอฟ ดี ไอ เนี่ยตอนนี้ผมบอกเลยว่าอินเดียก็ยากแล้วล่ะแต่ก่อนเนี่ยคนก็เลือกที่จะออกจากจีนแล้วมาอินเดียกับอาเซียนแต่ในขณะนี้ผมคิดว่าเขาคงเลือกที่จะมาที่ตัวของอาเซียนมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็ถือว่าดีกับเราผมผมคิดว่าขัดแย้งอย่างเงี้ยดีกับเราเรื่อยผมผมคิดว่าเราพยายามทำตัวให้เป็นกลางเนี้ยดีละแล้วก็จะทำให้เราเป็นที่สนใจของทุกคนมากขึ้นเพราะว่าเราไม่เคยเป็นคู่ขัดแย้งกับใครแล้วก็ดูว่าการมาลงทุนเนี่ยเอกชนขออย่างเดียวเลยนะครับเอกชนที่อยากได้เนี่ยคือบอกเอกชนจะบอกว่า ถ้าเราจะมาลงทุนเนี่ยเราหวังว่าเงินลงทุนเราหลายพันล้านเนี่ยก็ไม่อยากให้อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยกลายเป็นต้องย้ายฐานเพราะว่ารัฐบาลเลือกข้าง
อืม
เขาไม่ชอบผมผมคิดว่าเขาอยู่แล้วเขาก็อยากอยู่ยี่สิบปีสามสิบปีแล้วก็มีอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรายิ่งเขาขัดแย้งกันเยอะเรายิ่งดูมีราศีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณคุณเอาลองคิดสิครับว่าแต่ก่อน
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกโอเคดีดีดีสู้เพื่อนได้ใช่ไหมแต่พอเห็นอินเดีย
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณเนา
เรารู้สึกดีเลย
ผมว่าโอเค เราเราดูงานทันทีแล้วก็จีนจีนก็ยังไม่จบเพราะจีนก็ยังจะทะเลาะต่อใช่ไหมครับแล้วพอเจอจีนโดนเรื่องของ rule of origin เนี่ยจีนก็ต้องบอกว่ากดขี่ผมใช่ไหมอ่าแล้วก็อาจจะมีปัญหาต่างๆตามกันมาผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยก็เราต้องนิ่งๆเข้าไว้ระหว่างที่ตัวของ มังกรกับพญาอินทรีกำลังทะเลาะกันเนี่ยแล้วก็ตอนนี้พญาคชสารเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ เราก็นิ่งไป มองซ้ายมองขวาให้ดีหาลู่ทางให้ดีอาจจะดีกับไทยได้ผมคิดว่าทั้งหมดนี้ผมว่าเป็นอาจจะดีกับเราเน็ตดีกับเรา
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ